สวัสดีครับ พบกับช่างเจไฟฟ้าแม่อายนะครับเนาะกับสาระน่ารู้เกี่ยวกับงานไฟฟ้านะฮะ ที่ท่านสามารถทำเองได้นะครับ ก็ได้มาทำการปรับปรุงเพิ่มแสงสว่างให้กับ เขาเรียกอะไร จะทำเป็นตลาดสดหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะเนาะ ก็มาเพิ่ม หลอดไฟให้กับเขานะครับ แนวทางการทำเฉยๆนะฮะย้ำ เป็นลักษณะการเพิ่มหลอดไฟแสงสว่างให้กับโกดัง หรือว่าตลาดสดแห่งหนึ่งที่เชียงใหม่นะครับ แนวทางการทำก็ของผมก็เป็นลักษณะทำท่อขาวลอยโชว์นะฮะ พื้นๆเลยครับทำท่อขาวลอย ทำแบบไหนอะไรยังไงก็เนี่ยฮะทำท่อขาวตั้งบล็อกอะไรแบบนี้ โคมไฟเขาซื้อมาให้ผมนะฮะเขาซื้อมาให้ผม การจุดต่ออะไรก็อาจจะไม่สวยนะครับ ก็ขออภัยด้วย ตรงกลางก็ใส่เป็นหลอดโคมคู่ที่เขาก็ซื้อมาให้ผม นะฮะเนี่ย ทำเป็นท่อลงมาหาโคมคู่ นี่นะครับตั้งบล็อกประมาณนี้ทำท่อขาวลงมา หา นี่คือโคม LED ทุกอย่างเป็น LED หมดเลยนะครับ LED หมดเลย นี่คือโคม LED โคมสะท้อนแสง นะฮะ ส่วนตรงนู้นก็กำลังทำการปรับปรุงระบบไฟกันอยู่นะครับ นะฮะส่วนนี้ก็เป็นลักษณะท่อเดิมผสมกับท่อใหม่ หลอดใหม่ผสมกับหลอดเก่า นะครับก็เป็นโครงเหล็กพื้นๆก็ทำท่อขาวง่าย <coughs> เก่าบ้างใหม่บ้าง ปลั๊กเป็นปลั๊กชุดเก่านะฮะส่วนสวิตช์เป็นสวิตช์ชุดใหม่ นะฮะ ประมาณนี้เพิ่มหลอดเข้าไปเพิ่มสวิตช์ นะครับเนาะ ส่วนด้านข้าง <coughs> นี่ผมก็ทำเป็นท่อขาวเหมือนกันหลอดฮะ หลอดเป็นหลอด LED ยาวขนาด 20 วัตต์นะครับ ทั้งหมดเนี่ยเรียงไปตามนี้เลยนะฮะ มีจุดพักสายบวกท่ออะไรประมาณนี้ ก็ให้ดูเฉยๆนะครับบางคนอาจจะทำเป็นท่อเหลืองก็ได้ไม่มีการบังคับ นะครับเนาะ ไม่ได้มีการบังคับ ให้ดูแนวทางในการทำนะครับ นะฮะ ตู้นู้น อันนี้โอเค ส่วนชุดตู้ก็เป็นชุดตู้เดิมๆของเขานะครับ นะฮะตู้ นะครับเป็นตู้ RCBO นะฮะยี่ห้อหนึ่งไม่ได้บอกยี่ห้ออะไร นะครับประมาณนี้ นี่นะครับ <coughs> ให้ดูแนวทางในการทำนะครับ ก็ทุกอย่างเป็นแนวทางการทำเฉยๆนะ นี่ฮะหลอด หลังสูง ไม่ได้มีอะไรซับซ้อนนะครับ เนาะก็ ทุกอย่าง เป็นแนวทางการทำใช้ท่อขาวในการเดินนะครับ ประมาณนี้นะฮะ ก็ชอบกดไลค์แชร์กดแชร์นะครับกด Subscribe ผมด้วยนะครับ